พวกดวงพวกนี้มันมีห้าร้อยดวงหมดนะใช่ขนส่งมันก็ไว้ใจไม่ได้ อย่าให้พูดเลยขนส่งสีแดงค่าแรงเขาต่ำเขาอยู่ไม่ได้เขาขโมยของไปขายเขาไม่มีเงินค่าแรงเขาต่ำมากพี่รู้ไหมค่าส่งเครื่องซักผ้ามันให้ค่าแรงเท่าไหร่รู้ไหมสิบบาทเอาเครื่องซักผ้าขึ้นรถแล้วไปส่งบ้านลูกค้าขนส่งสีแดงให้สิบบาทสงสารเขานะแล้วเขาก็ได้เงินน้อยมากพี่ถ้าเกิดเขาไม่ขโมยเขาอยู่ไม่ได้แล้วบางทีมันมันส่งไปอย่างเงี้ยส่งไปเยอะเนี่ยมันตีกลับเพราะว่าอะไรมันไม่มีคนส่งปลายทางมันให้เงินมันให้เงินเขาถูกเขาก็ไปทำขนส่งอื่นขนส่งสีแดงก็ไม่มีคนส่งปลายทางมันก็ตีกลับกันพี่เนพี่นาฏเจ๊งกระบงกันเต็มเลยคนขายใน TikTok อะเยอะแยะแต่ว่าพี่อาจจะไม่เคยเห็นเขาออกมาพูดไงเพราะฉะนั้นสติกเกอร์พวกนี้ก็สำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญ ขนาดแปะแล้วบางทีมันก็โยนเพราะฉะนั้นน่ะกระดาษสองตัวนี้สำคัญก่อนเปิดแล้วก็ให้ขนส่งบอกระวังแตกมันก็โยนของเราเบาลงแค่นั้นเองถ่ายวิดีโอระหว่างเปิดกล่องนะคะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยมันมีลักษณะของการแอบแกะกล่องออกไปอันนี้ก็สำคัญนะคะราคาไม่แรงไม่แพงมากปักตะกร้าวางพิกัดไว้ให้แล้วคลิก